โอเค มาฟังบทวิเคราะห์นะครับ ทองคำประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบ ผมบอกแล้วปิดแท่งมันมันลง ปิดแท่งลง นี่คือทองนะครับ วิเคราะห์ข่าวก่อนนะครับ ทุ่มครึ่งมีข่าว Empire State อะไรสักอย่างเนี่ย ทีนี้เรามาดูว่าผลเขาคาดการณ์มาคาดการณ์มาลบสิบครั้งก่อนลบสิบเก้านะครับ แล้วก็ถ้ามันออกมาคาดการณ์ลบสิบก็น่าจะรุนแรงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันก็รุนแรงพออยู่แล้ว เพราะว่ากราฟมันมันย่อลงปิดแท่งย่อลงเห็นไหมฮะ ปิดแท่ง week แล้วมันลงลงแรงด้วย ครับพันจุดเลย ทีนี้ ดี วัน ก็ยังลงได้อีกนะครับ เอช โฟร์ ก็ยังลงได้อีกย่อนะครับ ย่อ โอเค นี่แนวรับมันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูในเอ่อ TradingView กันบ้าง โอเค H เอช สาม มันให้ sell นะ อยู่จุดเข้า sell พอดี เอช โฟร์ ก็เช่นกันนะครับ ถ้ามันหลุดนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ไปได้ ราคามันอาจจะย่อลงถึงตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็โซน supply demand มันอยู่ตรงนี้ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไป buy มันตอนนี้นะ เพราะว่าเสี่ยงมากนะครับ กราฟ day เนี่ยรู้สึกว่ามันจะชน ที พี ไปแล้วนะ <coughs> อ่าใช่ มันชน ที พี สาม ไปแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยแรงเราๆเนี้ยถ้ามันหลุดเส้นนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์แปด นะครับ มันก็จะย่อลงมาอีกนะครับ ก็ใครจะช้อนสั้นเก็บสั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ถ้า sell นะครับ เดี๋ยวดูจุด stop loss ไว้ให้ จุด stop loss ก็เนี่ยมันให้เข้า sell แล้วเนี่ย ที พี หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์สอง stop loss อยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็ค่อนข้างไกลนะ เพราะว่ามันเป็น เอช โฟร์ เอช วัน แต่ผมว่ามันย่อ ยังไงมันต้องย่อ เพราะว่านี่คือทองนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันปิดแท่งมันย่อสับขา มันจะขึ้นเลยยาววาร์ปมันเป็นไปไม่ได้ มันมันเทรนมันถูกทำลายไปหรือยังก็ ก็เอ่อยังเหลือ week week ยังไม่สุดนะครับ ก็จะมีต้องมีย่อต่อนะครับ ก็เอาเป็นว่าคำแนะนำผมผมคือตอนนี้คือเก็บ sell ได้ ก็เก็บไปก่อนนะครับ รอให้มันหลุดนี่ก่อนก็ได้นะ อ่ะให้ดูให้ดูใหม่นะ นี่นะ จุดเข้าอยู่นี่นะหนึ่งเก้าสองหนึ่งแล้วดูว่ามันจะมาถึง ที พี สาม ได้ไหมหนึ่งแปดหกสี่อ่าสิทธิ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ พอดีไม่ได้เอากล้องมา เดี๋ยวยาวเกินไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ